ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตามคอนเซปต์เดิมนะจ๊ะ ของดีมีต้องบอกต่อ หยดใสบริสุทธิ์จุดเริ่มต้นของผิวแข็งแรงอ่ะเด้อรู้กันอยู่แล้ว รีวิวก็แน่นอยู่แล้ว ใครที่เป็นสาวกของเซรั่มน้ำลายผึ้งต้องมาเจอตัวนี้ แพ็คกล่องแพ็กเกจ แกะแต่ของคนอื่นให้ดูเยอะ ไม่เคยแกะของตัวเองนะ ให้ลูกค้าไปดูเองรอบนี้แกะให้ดูแล้วกัน วุ่นวายซับซ้อน เพราะอะไรคะ เพื่อความเก๋และกันของปลอม ฮัลโหล ทำอะไรออกมาขายดีนี่ปลอมของพี่หมดเลยใจเย็นๆ นี่นะคะ เด็ดตรงนี้ Propolis 80% ฮัลโหลแน่นมากแน่นมาก Active ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ราคาสูง แต่เราใส่ไปเลย 80% นะคะ พอแกะออกมาปุ๊บกล่องเกล่งอะไรหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามฮัลโหล เนี่ย ดูดิ สีสัน กลิ่นก็แบบว่าดูสดชื่นมากนะคะ ตัวครีมนะคะใช้ตอนไหนใช้หลังจากที่เราลงเซรั่มน้ำลายผึ้งเสร็จไปแล้วนะคะ มันทำหน้าที่เหมือนไปเร่ง หรือว่าไปช่วยให้ตัวเซรั่มน้ำลายผึ้งของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งหมายความว่าถ้าเราใช้หยดทองอยู่แล้วแล้วมาใช้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกมันก็จะเห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พี่เมี่ยงขาหนูใช้เซรั่มน้ำลายผึ้งอยู่แล้ว หนูอยากหาครีมใช้ชอบเซรั่มมาก อยากใช้ครีมด้วย เพราะฉะนั้นเรามีแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ Propolis 80 บางคนหน้าแห้งมาก ชอบเซรั่มมาก แต่ว่าอยากได้ให้แบบหนักหน้ากว่านี้ ใช้คำนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าตัวนี้ถึงจะเข้มข้นขนาดไหน แต่ก็ไม่ได้หนักหน้าจนทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเป็นสิวอุดตัน ตัวครีมเนี่ยนะคะ มันช่วยให้เราเนี่ยผิวหน้าชุ่มชื้น แล้วก็แข็งแรงทำให้หน้าเราเนี่ยใสยิ่งขึ้นฮัลโหลเก๋ว่า Active มันแน่นมาก Propolis มันแน่นมากนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกของเซรั่มน้ำลายผึ้งอยู่แล้วนะคะ ถ้าใช้เซรั่มเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ครีมต่อไปได้เลย ตัวนี้เนี่ยมันจะไปทำให้เซรั่มที่ทำงานดีอยู่แล้วเนี่ยทั้ง2อันถ้าเกิดใช้คู่กันไปอย่างนี้นะ มันเหมือนไปเร่งประสิทธิภาพให้ได้ผลชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ไม่เคยใช้เซรั่มน้ำลายผึ้งหนูอยากใช้ครีมก็ได้ มันจะทำให้ริ้วรอยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเราอารมณ์ว่าเฮ้ยคุณหน้าแห้งแล้วคุณไม่บำรุงรอยเหี่ยวย่นตีนกงตีนการอยล่องแก้มอะไรเงี้ยมันมาเต็มแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้ไปเนี่ยหน้าเราก็จะแบบ ก็จะตึงนะคะ เพราะว่ามันได้รับการบำรุงที่แนบแน่นเข้มข้น ตัวอย่างมีให้เห็นอย่างหน้าเมี่ยงเนี่ยทุกอย่างมันแปรปรวนไปหมดเหตุเกิดจากหน้าเมี่ยงเนี่ยเคยใช้พวกครีมมีสารก็พูดกันตรงๆตอนเป็นวัยรุ่นใครก็อยากสวยหน้าขาว พออะไรผิดพลาดขึ้นมานิดนึงมันก็จะผุดขึ้นผุดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมตัวนี้เมี่ยงก็มั่นใจไว้ใจมากนะคะ ที่สำคัญไม่มีสารอันตรายใด ๆ ไม่มีปรอทไม่มีไฮโดรควิโนนปลอดภัยชัวร์ 100%นอกจากจะทำมาให้ใช้คู่กับเซรั่มน้ำลายผึ้งใช้เดี่ยวๆก็เลิศเหมือนกัน เพราะว่าด้วยสารสกัดที่เข้มข้นแต่ไม่ได้ทำให้อุดตันย้ำอีกทีเข้มข้นแน่นมากแต่ไม่ทำให้อุดตัน มันช่วยให้เราเนี่ยหน้าชุ่มชื้นทำให้หน้าเราเนี่ยเวลาออกไปไหนเนี่ยมีเกราะป้องกันของใบหน้า ป้องกันมลพิษต่างๆนานาได้ แสงเสริงฝุ่นควันละอองโอ๊ยเราก็รู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยได้รับการปกป้องจาก Propolis ตั้ง 80% พวกริ้วรอยนะคะ ที่จะแก่ก่อนวัยอันสมควร ริ้วรอยในอนาคตแบบนั้นเถอะตอนนี้หน้าเรายังไม่มีนะคะ ก็ป้องกันไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเกิดให้เกิดริ้วรอยเสร็จปุ๊บมาหาทางแก้กันก็ไม่ไหวฮัลโหลแต่ใครที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ใช้บำรุงไปเรื่อยๆ ยังไงก็ดี ถ้าเกิดว่าอยากลองใช้นะคะ ก็ลองหาซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้รายละเอียดของ Propolis 80 ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ แนะนำเลยนะคะ Propolis 80 ตัวนี้เมี่ยงรับประกันว่าเด็ดทำอะไรมาก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังโอเคปะเฮ้ยคือมันไม่ได้แบบว่าใช้แล้วหน้าขาวแบบไปเลยวันหนึ่งเป็น A4 แต่ว่าเราขายความแบบใสเกาหลีอ่ะเดี๋ยวเป็นชะนีมีผิวมั่นคงเฮ้ยผิวเงาเอาเลยอ่ะดูอ่ะลองดูนะคะบ๊ายบาย
Feeling this way.